เฮ้ยแต่มันน่ากินนะ
ใช่
มันหอม
กินมันได้อ่ะ
แม่ครัว
โอ้
เป็นไง เป็นไง
เป็นไง
โอ้โห เฮ้ยทำไมลูกตาลไม่หอมเลยวะกินออกมา
เฮ้ยก็กินได้อยู่นะ อร่อยอยู่
ทำอะไรคะ
เห็นไหมเนี่ยอะไร
ใบตอง
ใบตองฉีกใบตองไงสวัสดีค่ะมาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel นะคะวันนี้น้องๆจำ อี พี ที่เรายีลูกตาลได้ไหม
ใช
อ่านี่
่
อี พี นี้เราก็เลยจะมาทำขนมตาลด้วยใบตองกลิ่นอ่ะมันจะได้หอมของใบตองปกติอ่ะเดี๋ยวนี้เขาจะใส่เป็นถ้วยเหมือนขนมถ้วยอ่ะ
อืม อ่า
อะไรเขาจะใส่เป็นแบบนั้นแต่เราไม่เอาเราจะเอาเป็นใบตองแทน
อ๋อ ต้องใช้มะพร้าวด้วยดิ
ใช่มะพร้าวโรยหน้าขนมขนมตาล
อ๋อใช้มะพร้าวน้ำหอม
อืม ถูกต้องบ้านเรามีใช่ปะ
มีหลังบ้าน
เดี๋ยวเขาต้องรบกวนคุณแล้วแหละ
ไป เดี๋ยวไปช่วยกันสอย แต่ตอนนี้ทำใบตองให้เสร็จก่อน
ใช่
เพราะว่ามันต้องผึ่งไว้
ต้อง ต้อง
โอเค
ก็เดี๋ยวตัดเป็นรูปทรงให้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วค่อยมาแม็กทีหลัง
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราก็ไปหามะพร้าวกัน
While Patchy pulls himself together.
คุณ
อะไร
ไปใส่มะพร้าวให้หน่อยดิ
โอ้ อะไรครับเนี่ยกำลังทำรถอยู่เลยครับเนี่ย โอ
ใส่มะพร้าวให้หน่อยเสร็จแล้ว
้ มะพร้าวเหรอ
เร็วเดี๋ยวจะได้มาผสมแป้งอีก
โอเค โอเค เดี๋ยวไปเจอที่หลังบ้านเลย
น้องๆเดี๋ยวไปเจอกันด้านหลังบนต้นมะพร้าวเดี๋ยวจะให้พี่ชาติปีนมะพร้าวคุณปีนได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ว่าง
อ๋อไม่ว่างโอเคโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันตรงต้นมะพร้าว
ยังไม่ได้ไปขึ้นมะพร้าวตอนเนี้ย มาผสมแป้งก่อนดีกว่า
ใช่แล้วก็คือเราจะต้มน้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลทรายให้มันละลายก่อน
อืม
แล้วค่อยไปผสมแป้ง
อ่ะ บอกวิธีทำน้องๆเลยเริ่มเลย
ใช่ อ่ะติดแก๊ส
เออ
อ่าใส่กะทิอันที่กะทิอันนี้พี่เจี๊ยบเอาแต่หัวกะทินะ
อืม ใส่กะทิลงไป
อืม
โอ้ยเดี๋ยวนี้มีตรงมีตวง
มีตวงนี่โอ้โหเคี่ยวไฟร้อนเดี๋ยวขออนุญาตเบาแก๊สก่อนนะคะต้องใช้ไฟอ่อนๆหนึ่งถ้วยไอ้สองถ้วยแล้วเพราะว่านี้เขา
โอ้โห ไง อืม อันนี้หัวใช่ไหม
ใช่ก็เป็นสามถ้วย
อืม โอเค ใส่ให้หมดเลยอีกหน่อยเดียวทำไม
สามถ้วย
ทำอะไรครับ โอเค ใส่อะไรอีก
ใส่น้ำตาล
อืม
กะทิสาม
อันนี้คือที่เราจะทำนี่คือขนมตาลใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อ
ใส่น้ำตาลทรายไปประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกรัม
อยากหวานมากก็ใส่เยอะ
ใส่เยอะ
หวานน้อยก็ใส่น้อย โอ้โห
ใช่จ้า
ก็อย่างนี้มีเครื่องตรงเครื่องตวง
นี่
อ่าใส่น้ำตาลที่ติดก้นทำไง
เราก็ตักไอ้น้ำกะทิใส่สินี่
แล้วใครเขาสั่งเขาสอนเอาตะหลิวมาตั้ง
เพราะว่าตอนนี้ขี้เกียจเดินเข้าไปหยิบไงเราก็เลยต้องเอาทัพพีก่อนไอ้ตะหลิวทัพพี
อ่ะ โอเค
เสร็จแล้วหรือถ้าเกิดใคร
โอเค เสียงเกียร์นะ โอเค
ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะถ้าเกิดมีเสียงที่แบบจี๊ดรบกวนน้องๆอ่ะต้องขออภัยเนื่องด้วยตอนนี้ใช่เพราะบ้านก็ต้องก็ต้องทำให้เสร็จงานก็ต้องทำมันก็เลยจะมีเสียงรบกวนบ้างนิดหน่อยก็
บ้านกำลังก่อสร้าง เออ โอเค ไม่หน่อยนะเนี่ย ยาวแล้วเนี่ย ยาวแล้ว
ก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะคะ
โอเค อีกอย่างที่ใส่ไปก็คือ
เกลือประมาณสองช้อนชาตัดความหวาน
โอเคมันจะได้ออกแนวหวานเค็ม
ใช่
เครื่องเขาไม่พังมั้งหรอวะเครื่องตัด
คงไม่พังเลย <laughs> เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกะทิมันจะแตกมัน
อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่มันได้
ใช่จ้ะก็คือเคี่ยวจนน้ำ
เคี่ยวต่อไป
เคี่ยวให้น้ำตาลมันละลาย
อืม
Eventually.
อันนี้คือเราต้องเคี่ยวให้มันละลายให้หมดก่อนใช่ไหมแล้วเราถึงจะมาผสมแป้งใส่
ใช่จ้ะ
โอ้ย ขนมตาลมันต้องหวานหวาน
เมื่อกี้สี่ร้อยใช่ไหม
อืม
แต่มีสองร้อยหกร้อยแล้ว
โอเคตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวเราน้ำตาลละลายอีกนิดนึงยังเป็นเม็ดๆอยู่
นี่พอน้ำตาลละลายก็พอเลย
ใช่จ้ะอันนี้ก็
ไม่ต้องให้กะทิแตกมัน
ใช่ไม่ต้องให้กะทิแตกมันอันนี้โอเคละลายแล้วนะ
ดับไฟ
ดับไฟแล้วก็
ตั้งให้เย็น
พักไว้ให้มันเย็น
ต่อไปก็อีกขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนต่อไปคือผสมแป้ง
นี่
ไปข้างบ้านผสมข้างบ้านเราเราไม่บอกสูตรใครนั้นเราแอบ อ่า
นี่ เราก็จะได้มุมของเรา
โอเค เป็นมุมประจำในการทำกับข้าวเราไปเลยดีกว่า
นี่เราก็ใส่แป้งข้าวเจ้าไป
เอ้ย
อันนี้มันเป็นหนึ่งกิโลกรัมเราก็ใส่ไปห้าร้อยกรัมนี่ใส่เข้าไปเลย ห้าร้อยกรัม
โอเค เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
เสร็จแล้วเราก็ใส่ใส่ยีสต์ประมาณสองช้อนชา
อ่า ยีสต์สองช้อนชา
อันนี้คือพี่เจี๊ยบไม่ได้เอาลูกตาลเอาแป้งนะไปตาก
ให้มันฟู
ใช่ก็เลยเชื่อเอาตัวช่วยเพิ่มเป็นใส่ยีสต์เป็นสองช้อนชาเราก็ใส่ยีสต์ไปประมาณสองช้อนชานี่ประมาณนี้
อืม อ่าโอเค
แล้วก็โรยให้มันทั่วเลย
อ่า
อ่าเสร็จแล้วใส่ผงฟู
อ่าเพราะถ้าไม่งั้นขนมตาลเราจะไม่ขึ้นฟูใช่ไหม
ถูกต้องเราก็ใช้ผงฟูช่วยไปสองช้อนช้อนช้อนชาเหมือนกัน
อืม ว่าไง เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปแป๊บนึงทำไร
อ่าแล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันส่วนผสมที่เราใส่ไปเมื่อกี้ก็มีผงฟูมียีสต์แล้วก็แป้งข้าวเจ้าคนให้เข้ากัน
คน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 
พอคนคนเข้ากันแล้วเราก็นำลูกตาลที่เราแช่น้ำไว้ที่มันละลายแล้ว
อืม
มาใส่
อ่ะทีนี้ก็เอาพระเอกเราใส่ลงไปนี่คือพระเอกใช่ไหม
ใช่นี่คือพระเอกของเรา
โอ้ ย เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
ก็ใส่
และนี้ส่วนผสมในนี้ที่มีตอนนี้ก็คือมีลูกตาลมีแป้งข้าวเจ้ามีผงยีสต์มีผงฟู
ใช่
นี่
นี่แล้วก็คลุก
นี่ก็คลุกก่อน
คลุกให้มันเป็นเนื้อเดียวกันขออนุญาตใช้มือนะคะมือพี่เจี๊ยบล้างแล้ว
สะอาด
มันมาก
อ่ะรีบทำให้มันเข้ากัน ขยำไป
พยายามให้เป็นเนื้อเดียวกัน
อ่ะไหนดูนี่ว่ามาถึงไหนแล้ว
เริ่มได้แล้วเห็นไหม
โอ้ ยพอมันเข้ากันสีมันสวยเลยอ่ะ
อืมสีมันจะออกเป็นเหลืองๆอ่อนๆหอมๆเดี๋ยวนะ
อืมแล้วความหอมเป็นไง
อืมลูกตาลเต็มๆเพราะว่าเราใช้แป้งน้อยกว่าลูกตาลไง
อืม โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้อันนี้เราใช้ลูกเนื้อลูกตาลเยอะ
มันจะขมไหมอ่ะลูกตาลตั้งแต่ใส่อ่ะ
ไม่นะถ้าลูกตาลสดอ่ะ
โอ้ยโอ้โหจะสวยอ่ะนี่มันเหมือนแป้งบัวลอยเลยอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ใช้มันใช้แป้งคนละชนิดใช่ไหม
ใช้แป้งคนละชนิดกัน
บัวลอยใช้ข้าวเหนียว
ใช้แป้งข้าวเหนียวส่วนอันนี้ใช้แป้งข้าวเจ้า
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวก็ทีนี้ก็มารอนุ้นเย็น
ใช่
แล้วค่อยทำวิธีการ
ขั้นตอนต่อไป
โอเคครับ
Twenty-four hours later.
ก็มาถึงขั้นตอนการใส่กะทิแล้วก็น้ำตาล
ไม่เหมือนกะทิเหมือนน้ำเชื่อมดูสีนี่
ใช่ก็เพราะว่าเราเคี่ยว
ไม่ให้กะทิมันแตกมัน
ถูกต้องเราเคี่ยวน้ำตาลเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย
อืม อืม
ก็ค่อยๆใส่ทีละทัพพีกลิ่นลูกตาลออกอ่ะ
เพื่อที่จะให้มันละลายง่ายๆใช่ไหมเขาไม่ได้ใช้ทัพพีคนเหรอ
ใช่จ้ะ ไม่ไม่ใช้มือนี่แหละจ้ะ
เหรอ
แล้วก็ค่อยๆใส่
ค่อยๆใส่ลงไป
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ให้
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
อืมถ้าไม่งั้นมันจะละลายยากใช่ไหม
ใช่มันก็เหมือนกับว่าแป้งมันจะเป็นก้อนไง
อ๋อ
แล้วก็
แต่ถ้าค่อยๆก็โอเค
มันก็จะค่อยๆละลาย
โอ้โหนี่ละลายเริ่มนวลแล้วอะ
ใช่
สุดยอดเลยอะทำไมเมียเก่งขนาดนี้เก่งทุกอย่างทำขนมก็เป็นกับข้าวก็เป็นโอ้โหเป็นทุกเรื่องเลยอะโอ้โหเก่งมากเลยอะ
อ่า ดีไหมดีไหม
อือหือ
การทำขนมตาลนี้ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ใจเย็นนิดนึงนะมันเหมือนขนมไทย
เหมือนจะง่ายก็ง่าย
ใช่เหมือนเป็นแบบขนมไทยจริงๆอ่ะโอเคได้แล้วได้แล้วน้องๆเดี๋ยว
มันต้องไหลประมาณไหนมันถึงจะ เรียกว่าได้
วันนี้เห็นไหม
โอ้ไหลเป็นเส้น
อืมนี่แหละ
อืมแต่ไม่ได้เร็วมากจนช้าเกินไปโอ้นุ่มๆหน่อยนุ่มๆหน่อยทีนี้ก็
ใช่ เสร็จแล้วเราก็หมักทิ้งไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่ะอันนี้พึ่งทิ้งไว้ให้มันฟูให้มันเซ็ตตัว
ใช่แล้วก็หาอะไรมาปิดไว้
ใส่ ใส่ไว้เลยใส่ไว้งั้นนะ ได้พอดีไหมเนี่ย
พอดีเป๊ะเลย
โอเคไประหว่างนี้เราเข้าไปเก็บมะพร้าวกันก่อนดีกว่า มะพร้าวที่บ้านนี่ไง
โอ้โห
บ้านเรามีมะพร้าวนะ
มะพร้าวเหรอไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
โอ้ นี่ไง
โอ้โห คุณจะ
แก่ด้วยนะทลายแล้วนะแก่แล้ว
คุณจะปีนคุณจะปีนไปเหรอ
เดี๋ยวไปใส่มะพร้าวก่อนนะ
เอาไงเอาไง
เอาบันไดก่อน
อ๋อคุณจะใช้บันไดงั้นขอรอนี่นะ
รอ รอแป๊บ
ไหนบอกว่าเอาบันไดไง
เดี๋ยวบันไดมาอันนี้แค่ท่อนแรก
ขั้นตอนแรกที่จะเอามะพร้าวลง
<laughs> ไม่เปรี้ยวนี่ครับ
เขาไม่รู้จักไม้แป้วแต่เขารู้จักว่าเป็นตะขอใส่มะพร้าว
เฮ้ยกูจะใช้อะไรทีไรพังทุกทีเลย
กูจะใช้อะไรทีไรพังทุกทีเลย
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม้มันอ่อนไปเปล่า มันสูงไปเปล่า โหคุณตัดตรงนั้นเลยเหรอคุณต้องมายืนฝั่งนี้แล้วแหละ ก่อนอื่นเราก็ตั้งซึ้งแล้วก็เอาใบตองกระทงที่เราทำไว้
อ่ะ
เย็บเอาง่าย
เรานึ่งใบตองกันเลย
เนื่องใบตองนี่
อุ่นๆเขาเรียกว่าวอร์มใบตอง
นี่ก็วางเรียงให้มันเต็ม
หยอดเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราก็เอาแป้งมาหยอดใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ต่อไปก็นึ่งมั่นใจไหมว่ามันจะฟู
ห้าสิบห้าสิบป่ะครั้งแรก
<laughs>
ครั้งแรกเหมือนกันก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าฟูนี่เจ๋งเลยอ่ะ
ถ้าฟูฟุกมากเลยนะ
เพราะว่าการทำขนมตาลมันยากคือ
ยากตรงที่ว่าจะทำยังไงให้มันฟูต้องหมักเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ต้องให้เป๊ะคือตามสูตรต้องคือต้องเป๊ะต้องตรงว่าจะ
จริงถ้าเอฟ ซี คนไหนทำเป็นก็คอมเมนต์มาเลย
ได้
เผื่อผิดสูตร
<laughs> ถูกต้องเดี๋ยวมาดูกันตอนที่อันนี้นึ่งไว้ประมาณสักห้าถึงสิบนาที
Seventy years later.
นี่ใบตองเราได้แล้ว
มา
เราก็
ตอนนี้ใบตองเราพร้อมแล้ว หยอดเยอะไหมอ่ะอุ้ยอู้ สีสวยต่อไป
เฮ้ยเหมือนเรือโยกเยก
อะไรพ่อ
ตั้งแต่ตีห้าแล้วนี่แปดโมงแล้ว
ขนมตาล
ตาลพ่อขนมตาล
รอก่อนนี่
ตายแล้ว
เพราะว่ามันฟูไหม
น่าล่ะ
เพราะว่ามัน
ได้แพงมันลงทุนเวลาเยอะขนาดนี้เรา
นี่ขนาดเราทำกินเองเนี่ยเพราะว่ามันฟูไหมดูจากทรงแล้วขนมตาลนี่มันยากที่สุดคือทำให้มันฟูใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเจ๋งนะใส่เข้าไปเยอะ
ๆเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอชิมเลยดูนี่ นี่ถ้าเกิดผ่านนี่เราทำนมขายได้นะ
นี่ขนาดนี้พ่อยังบอกว่าเอ่อไปทำกับข้าวขายได้แล้วนะ
เฮ้ยยังพ่อยังไม่ได้ลองชิมเลยว่าขนมตาลจะผ่านบ้าง มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นที่บ้านเรานะครับทุกคนเป็นไงเนื้อสวยมากหน้าตาดีอ่ะเจ๋วอ่ะ
ต้องมาดูตอนเสร็จสมบูรณ์ ว้าว
เฮ้ยฟูอยู่ฟูโอ้โห
นี่หรือว่าเนื้อลูกตาลเราเยอะอ่ะหรือว่าน้ำมันลง
ไม่เหมือนเนื้อลูกตาลเยอะมันไม่ฟูแบบ แบบของเขาอ่ะ
อืม
ไม่ฟูร่วนๆอ่ะมันฟูเป็นก้อนๆอ่ะ มันยังไม่สุก
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ
อ่ะโอเคเปิด
ถามว่าฟูไหมก็ฟูนะ
อ่ะโอเคปิดแก๊สเลยได้อยู่เพิ่งจะหอมใช่ไหมแต่กลิ่นนี่ไม่ต้องสืบเลยนะ
กลิ่นผ่าน
กลิ่นนี่แบบรสชาติก็ได้นะ
หน้าตาผ่าน
รสชาติหวานนะอร่อยนะลองชิมไปหน่อย
รสชาติก็ผ่านรสชาติหวาน
อ่ะเธอ
จานมาก่อน
หวานอร่อย
เฮ้ยแต่มันน่ากินนะ
ใช่
มันหอม
กินมันได้อ่ะ
แม่ครัวไปไหนอ่ะ
สิ่งที่ผมรอคอยมาตลอดเจ็ดสิบกว่าปีก็มาถึงจนได้
นี่ก็คือการชิมตาล
ไม่ตั้งแต่เป็นทหารจนจะลาออกจากทหารแล้วเนี่ย
โอ้
เป็นไง
เป็นไง
โอ้โห เฮ้ยทำไมลูกตาลไม่หอมเลยวะกินออกมา
วันนี้เอามาตลอดเลย
ลูกตาลไม่หอมเลย
หวานไหมเหมือน หวานไหม
มันยังร้อนอยู่
แสดงว่ารสชาติที่ที่กินตอนนี้คือจะไม่รู้
เฮ้ยก็กินได้อยู่นะอร่อยอยู่
มันไม่ค่อยฟูนะ
เออเนื้อมันแน่นอ่ะ
เนื้อ
เนื้อแน่นมากเลย
เพราะว่าลูกตาลมันเยอะเกินไปว่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อเราต้องโกงเขา
ใช่จริงๆแล้วเขาใส่หน่อยเดียวอันนี้ใส่ไม่เยอะเลย
เออ จบไป ไปใช้พ่อพ่อชิม
ลองชิมก่อนชิเป็นไง
ไม่ฟู
บอกแล้วการที่ทำยากที่สุดคือ
มันทำให้ฟูนี่แหละเพราะระวังร้อนนะ
เป็นไง
อันนี้พ่อยิ้มเปล่าแล้ว
เดี๋ยวนี่มันก็ทรพีทุกช่องจริง
เหมือนเนื้อลูกตาลเยอะไหมพ่อ
ร้อนนะนั่นไงนั่นไง
กรรมของกูกรรมของกู
เฮ้ยติดเหลืองด้วย
ๆก็ฟูน่ะ
ฟูเหรอผมว่ามันต้องฟูกว่านี้อีกป่ะนี่เหมือนยังไม่ค่อยฟูมาก
ไม่รู้
เหมือน
เห็นไหม รสชาติอร่อยใช่ไหม
ไม่ใช่ได้
บอกแล้วรสชาติรสชาติกับ
ฟูแต่เหมือนกับว่าฟู
แต่มันมันไม่ฟูฟ่องก็อย่างเงี้ยดีแล้วเราไม่เราใส่ผงฟูไปเยอะอ่ะ
ไม่นิดเดียว
เออ ไม่ได้จะให้มันเหมือนขนมไข่มันก็ไม่ไม่
แต่ถ้าถ้า
ไม่มันเป็นมันมันเป็นเพราะว่าใส่ลูกตาลเยอะด้วยแหละมันถึงไม่ค่อยขึ้น
ไม่ไม่ไม่ใช่นี่ เนี่ยเพราะว่าดีอร่อย
เฮ้ยโอ้โห
ไป เดี๋ยวให้แม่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 
ไป นี่ไงนั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่เดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายโอ้โหนี่แก๊งนี้นั่งกันเป็นแก๊งเลย โอ้โห
เดินแจกนะดู
ขายไม่ออก
ขายไม่ออกเดินแจกนะดู
ขายไม่ออกต้องเดินแจก
แม่ลองชิมดิ
ชิมชิม
เมื่อกี้พ่อฟันร่วงไปแล้ว
ยิ้มต่อยซะ
หอมนี่
ตาลอ่ะ
ตาแท้
หอมได้ไงไปเดินเก็บกับมือ
เออเป็นไงรสชาติ
รสชาติโอเคเลยอร่อย
เฮ้ยโอ้โห
ได้นะ ทำขายได้นะ
คุณไปเอามาให้น้องโมมชิมมันนี่โอ้โห
อร่อยอร่อย
บ้านนี้เด็กเยอะ
ก็สับตัวใส่อย่างนี้เหรอ
เด็กกินพิเศษ
ขายยังไง ขายไม่ถูกเลยนะแบบเนี้ย
เออ เป็นไงพอให้แม่ค้าดูขายไม่ถูกเฮ้ย
ป๋านะกินป๋านะ
นี่หอม คำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปนี่เริ่มอร่อย
อร่อย
เสียงเดียวฟูน้อยไปหน่อยเนาะ
อร่อย เออ
ว่ามันเย็นมันน่าจะไอ้นี่
เย็นแล้วมันน่าจะขึ้นเนาะ
แจกแจกหน้า
ปกติเขาไม่กินร้อนหรอกขนมตาลเนี่ย
เหรอ
จริงๆเคยใครเคยกินได้กินขนมตาลร้อนไม่มีหรอกมันเย็นแล้วต้องรอกินตอนมีที
กินเข้าไปแล้ว
นี่มันห้าโมงกว่าแล้วนะ
แต่นี้ก็จะมืดแล้วนะ
เพราะ
อืม
ถ้าเย็นเหรอ
คือให้มันเย็นตัวแล้วอ่ะเย็นแบบเย็นปกติมันอ่ะอันนี้มันอุ่นๆอร่อยอร่อย
อืม นุ๊กเป็นไง
โอเค
หวานอร่อย
กินเข้าไปคำเดียวเป็นชูสีเลย
ถือว่าผ่านฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้หวานเจี๊ยบด้วย
และ ขอบคุณ
อี พี หน้าไปซื้อชุดไทยมาใส่แล้วก็ทำ
ขอบ
เออนี่ไงเกิดมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ขอบคุณสำหรับลูกตาลแถว
ขอบขอบคุณลูกตาลชาวบ้าน แถวแถวเกาะเต่าด้วยนะครับ
มาไกล
ทางนู้นเออมาไกล
เกาะเต่า
สำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย